บัญชีมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขก็จริง แต่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเกินความสามารถของคนเรา ถ้าเราเข้าใจในส่วนเนื้อหา แล้วเราก็ตั้งใจกับสิ่งที่เราทำ ถามว่ายากไหม มันก็ไม่ไม่ได้ยากเกินความสามารถเราอะค่ะ นอกจากเราจะใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยเล่นเละเทะอะไรซะมากกว่า
กว่า สามสิบห้า ปี คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถด้านการบริหารจัดการที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นและพัฒนาสู่สากล เมล็ดพันธุ์แห่งความภาคภูมิใจจาก สิบ หลักสูตร กลายเป็นต้นกล้าวจก.สู่ต้นไม้ใหญ่ที่เติบโตและแข็งแรงในอนาคต
ปรียารัตน์ สิงหวิรัตน์นะคะ สาขาการบัญชีรุ่น ห้าสี่หนึ่ง ค่ะ สำหรับบรรยากาศของรั้วมหาลัยคือบัญชีจะเป็นหลักสูตร สี่ ปีค่ะ ซึ่งปีแรกเนี่ยก็จะเรียนแบบเหมือนกับ part มัธยมอะค่ะ ก็คือจะเข้าเรียน แปดโมงแต่ไม่ต้องเข้าแถว แล้วก็เข้าเป็นคลาสคลาสไปจนถึง สี่โมง ซึ่งจะเรียนเต็มวัน แล้วก็พอปีที่สองจะเป็นเรียนเป็นคลาสคลาสไปครึ่งวันเช้า ครึ่งวันบ่าย ส่วนปีที่สามจะเป็นการพัฒนาความรู้ โดยมีทักษะอื่นๆว่าจะเป็นการเรียนพิมพ์ดีด เครื่องคำนวณ การเริ่มเรียนลงโปรแกรม การบัญชีไม่ว่าจะเป็น Express ซึ่งตอนที่รุ่นที่รัฐเรียนเนี่ยอาจารย์จะให้ลองเอ่อใช้โปรแกรม Express ซึ่งโปรแกรมบัญชีมันมีหลายตัว Express QuickBooks แล้วแล้วแต่ว่าหน่วยงานจะใช้โปรแกรมไหนนะคะ ปีสี่จะเป็นการออกฝึกงานประสบการณ์จริงจากที่เราเรียนมาลองไปฝึกงานในสายบัญชีดูว่าเราอยากทำงานในสายบัญชีไหมลองไปใช้ความรู้ที่เราเรียนมากับการทำงานจริงอะค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะฝึกงานสายโรงแรม บริษัทสำนักงานบัญชี ก็อยู่ที่เรา ตอนเข้ามาเหมือนห้องรัฐห้องห้าสี่หนึ่งจะประมาณเกือบห้าสิบคน ผ่านไปปีสองก็เหลือสี่สิบสุดท้ายจบก็เหลือประมาณสามสิบปลายๆอะค่ะ สามสิบนิดๆ ก็อาจจะบางคนมองว่าไม่ตรงกับสิ่งที่ฉันชอบหรือมันยากเกินไปสำหรับตัวเขาหรือวันเวลาในการเรียนอะมันไม่ตอบโจทย์ บางคนยังคุมตัวเองไม่ได้ มันอยู่ที่เรา เราสามารถออกนอกลู่นอกทางได้เอง แต่ว่าถ้าเกิดเราบังคับในสิ่งที่เราต้องทำอ่ะให้มันได้เพราะจบมา มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเราก็คือเป็นหน้าที่การงานของเราอ่ะ ถ้าเราบังคับมันได้ก็โอเค คงเป็นความคิดของแม่ค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่เขาจะมองว่าจบมาแล้วมีงานรองรับ จบมาแล้วคือทำยังไงก็ได้คือไม่ตกงานอะเหมือนเราอะตอนนั้นอะคงไม่ได้มีความสามารถที่เฉพาะด้านด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้เก่งอะไรเฉพาะด้านเราก็เลยเลือกที่จะเชื่อแม่แล้วก็ลองเข้าเรียนบัญชีค่ะ คงเป็นเรื่องของภาษีมั้งคะ เพราะว่ามันต้องมีความรู้ในระดับหนึ่ง เราอาจจะต้องอ่านในประมวลรัษฎากร ต้องมีประสบการณ์ในในการลองยื่นภาษีหรือต้องเข้าใจในสถานการณ์ความเป็นจริงของปัจจุบัน เพราะว่ามีการลดหย่อนภาษียังไง ตอนนี้ภาษีไปถึงเรทที่เท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งภาษีนี้เราจะมองว่าเป็นอะไรที่ที่เราต้องปรับกับมันอยู่ตลอดเวลามันก็เลยยาก ถามว่ายากไหม มันก็เป็นหลักสูตรของมันสี่ปี ถ้าเราเลือกที่จะใส่ใจกับสิ่งที่เราทำและตั้งใจในสิ่งที่เรารู้อยู่ว่า เอ้ย สี่ปีเนี่ย มัน มันมีหลักสูตรของมันอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราเข้าเรียนให้ตรงให้ครบ เข้าใจในเนื้อหา ถึงเวลาสอบอ่านทบทวน ไม่ ไม่ได้ยากเกินความสามารถเราอะค่ะ นอกจากเราจะใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย เล่นเละเทะ อะไรซะมากกว่า ตอนรุ่นรัฐรุ่นที่เรียนตอนรุ่นแรกนี้อาจารย์เคี่ยว ถือว่าเคี่ยวมากเลย ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วิไล อาจารย์ปิยวรรณ อาจารย์สุชาติ เพราะว่าเขาก็คงมองว่าอยากให้นักศึกษารุ่นที่จบไปเนี่ย เพราะมันเป็นบัญชีรุ่นที่มหาลัยปิดไปเกือบประมาณสิบปี แล้วมาเปิดรุ่นเราเป็นรุ่นแรกนะคะ ให้จบออกไปแล้วมีงานรองรับ มีประสิทธิภาพในการทำงาน คงเป็นอาจารย์วิไลนะคะ เพราะถ้าได้ขึ้นชื่ออาจารย์วิไลทุกคนก็จะต้องแบบโห เพราะว่าแกเป๊ะในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเช็คชื่อ ซึ่งการเช็คชื่อมันก็เป็นส่วนหนึ่งของคะแนนตอนปลายภาคเหมือนกัน การเข้าเรียน การคือของแกเวลาถ้าเรียนอ่ะ เราจะต้องตั้งใจจริงๆ เราไม่สามารถเอามือถือมาแล้วแบบ แวบหนึ่งนั่งเล่นแล้วแก แกจะไม่โอเคเลย ถ้าเกิดเราไม่สนใจในสิ่งที่แกพูด เพราะเรารู้อะค่ะว่าแกอยากจะถ่ายทอดให้เราได้ความรู้แต่บางทีเราก็ เผลอเล่นเผลอคุยกับเพื่อนซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบเออรู้สึกว่าสงสารอาจารย์จังตอนนั้นที่เราเรียนแล้วเราวอกแวกไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ใจกับแกอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นจุดที่ รู้สึกว่าอาจารย์วิไลเป็นคนที่ใส่ใจกับกับนักศึกษามากในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกาย เรื่องการใช้ชีวิตแกก็จะสอนไปด้วยแล้วก็สอดแทรกบอกไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอาจารย์วิไลก็ เป็นอาจารย์ที่น่ารักแล้วก็ใส่ใจเด็กคนหนึ่ง ก็ต้องขอบคุณในความเคี่ยวเพราะว่าตอนจบอะของบัญชีมันก็มี บางคนจะมีทีสิสมีอะไรของบัญชีก็จะมีวิจัย ซึ่งวิจัยแกจะเป๊ะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคั่นหน้ากระดาษ การใช้คำที่สละสลวยในการเขียน ซึ่งรู้สึกว่า ต้องขอบคุณแกที่ทำให้ความเป๊ะนั้นนั้นทำให้เรามี มีความเป็นระเบียบ มีความตรงต่อเวลา มีเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำงานออกมาแล้วมันได้ดี เพราะว่าเป็นความเป๊ะของแกที่เราจดจำจากที่แกสั่งแกสอนแกบอก คือวิจัยแกนี่แก้เป็นสิบรอบ แก้จนเหนื่อย แก้จนแบบโหอาจารย์หนูขอเหอะ มันไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งต้องขอบคุณแกตรงนั้นนะคะ เพื่อนสำคัญค่ะ เพื่อนมันเป็นแรงผลักดันในการเรียนเหมือนกัน การนั่งเรียนในห้องมันก็คือการอยู่กับเพื่อน ซึ่งเพื่อนเป็นส่วนสำคัญในการเรียนเหมือนกันค่ะ ว่ามันคือความสนุกอะ เพราะเวลาจะสอบอะ คือโชคดีอย่างหนึ่งคือบัญชีกลุ่มเรา สอง สองห้องรุ่นเราจะสนิทกันทั่วถึง เพราะว่าเรามีติวหรือมีอะไรอะ เราจะ จับกลุ่มรวมกันแล้วก็ติวแล้วก็ทำข้อสอบไปด้วยกันอย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกมีความผูกพันกับเพื่อนระดับหนึ่ง คงเป็นกิจกรรมด้วยมั้งคะ แล้วก็เวลาเรียนคือเรากับอาจารย์จะเป็นเหมือนเพื่อนกันสนิทกันไม่ได้แบบเธอจะต้องฟังฉันนะ เราสามารถเสนอความคิดเห็นหรือปรับเปลี่ยนอะไรอะ ซึ่งตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าอาจารย์เขารับฟังในความที่เราเป็นนักศึกษา แล้วมันไปด้วยกันได้ มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกที่ว่าอาจารย์เขายอมรับตรงนี้ของเราด้วยอะไรเงี้ย ปัจจุบันทำงานที่บริษัท The Attitude Club ตำแหน่งพนักงานบัญชีค่ะ คงเป็นคนเรียบง่าย เออ ถ้าถามว่าเรียบง่ายยังไงก็คงเหมือนกับเป็นคนสบายๆ ไม่ค่อยจุกจิกจู้จี้ หรือถ้าใครพูดอะไรมาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธอะค่ะ อาจจะแบบแป๊บนึงแล้วพอสักพักเราก็หาย แล้วก็เอาใจใส่กับสิ่งที่เราทำเหมือนกับถ้าเราได้รับมอบหมายในส่วนของเนื้องานมาแล้วเนี่ย เราจะพยายามทำมันให้เต็มที่แล้วก็ตั้งใจกับสิ่งที่ได้ทำอะค่ะ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมคงเหมือนเวลาเราทำอะไรอะเราจะนึกถึงคนอื่นนะคะ จะใส่ใจว่าเอ้ยจะแคร์คนอื่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย รัฐเป็นคนที่ชอบกินชอบเที่ยวค่ะ คงเปรียบเป็นเรื่องกิน คงเปรียบเป็นหม้อชาบูแล้วกันค่ะ เพราะว่าหม้อชาบูมันก็มีองค์ประกอบในหม้อที่ หลากหลายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ผัก เนื้อ ไข่ หมึก กุ้ง ปลา ลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบัญชีก็เป็นหนึ่งในหม้อชาบูเปรียบเป็น เนื้อชุบไข่แล้วกันค่ะ เพราะว่าเป็นเนื้อชุบไข่ที่รัฐกินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อย แล้วก็ถูกใจแล้วเราก็ชอบ แล้วมันสามารถต่อยอดให้เรามีรายรับ มีอาชีพได้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณหม้อชาบูหม้อนี้แล้วก็อยากให้หม้อชาบูที่มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยไม่ว่าจะหลายสาขาตัวเนี้ยของคณะวิทยาการการจัดการเป็นตัวเลือกหนึ่งให้ทุกคนได้ลองมาชิมมันดูค่ะ บัญชีมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขก็จริงแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเกินความสามารถของคนเราถ้าเราเข้าใจในส่วนเนื้อหาแล้วเราก็ตั้งใจกับสิ่งที่เราทำเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นใบเบิกทางในอนาคตของเราคือเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งของเราเลยถ้าเราตั้งใจและเราเข้าใจมันอะทำมันให้ดีอะมันก็ไม่ยากอะค่ะถ้าเราเป็นคนที่คุมคุมตัวเราเองได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรงต่อเวลาการมีระเบียบการใช้ชีวิตถามว่าลองเรียนดูก่อนไหมก็ก็ได้นะมันก็ไม่ได้เสียเวลามากสำหรับหนึ่งปีเพราะเทอมแรกมันก็จะรู้เลยว่าคุณชอบหรือไม่ชอบ